ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
พร้อมกันทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
พร้อมกันนะครับ เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ คืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้ เธอ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากัค่ะ
บขอบคุณครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ระหว่างร้องเพลงทำไมต้องจับมือกันด้วย
ในเพลง
พี่ไม่ชอบนะยาย่ามายุ่งอะไร
อุ้ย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 
ว่าหวานเกินไปแล้วว่า
เพลง
ครั้งหนึ่งก่อนตายกูคุ้มแล้ว แต่เมื่อกี้อีแพรโดนหอมแก้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ไม่ยอม ให้เลือกฝั่งเลยระหว่างซ้ายหรือขวา
ณเดชน์ พี่พูดอะไรอย่างหนึ่งเขาบอกเขาไม่ยอมใช่ไหม
ครับผม
คิดซะว่าทำบุญ เชื่อพี่
ไม่แต่ผมจริงๆแล้วผมเป็นแฟนเพลงพี่อ๊อฟมาตั้งแต่สมัย <coughs> สักประมาณม.1 ม.2 แล้ว
ตอนนี้ณเดชน์อายุ18เกินแล้วใช่ไหมลูก
ผม21แล้วครับ
พี่กินได้โอเค ข้างหลังแฟนคลับณเดชน์ยอมไหมจ๊ะ ฉันรู้ว่าเธอยอม เทียบไปณเดชน์แฟนๆบอกว่าอยากเห็นณเดชน์หอมแก้มพี่จริงๆ
ผมก็อยากหอม นี่ผมอยากหอมจริงๆนะ
เอาเลย
โทษนะพี่
ใครมีภาพเมื่อสักครู่นี้ไหม ส่ง WhatsApp มาให้หน่อยเด็อยากได้เหรอ
มีค่ำคืนนี้ยาย่าจะมีสองคนที่ฝัน
คือ
คนเสื้อเขียวจะฝันดี
กับ
ส่วนอีเนี่ยฝันร้ายแน่
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณเนี่ยพี่โก้มากๆณเดชน์
ๆครับ
ครับผม
มากๆแล้วก็น้องญาญ่าด้วยนะครับผมที่มาสร้างสีสันในวันนี้
ก็ ขอขอบคุณนะครับแฟนๆผู้ถือหุ้นของ ptt ทุกคนเลยนะครับแล้วคำใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยด้วยนะ
ครับผม
เช่นกันครับ
ครับ ที่พูดไปเล่นไปอยากให้ทุกคน
ครับ
สนุก
มีอารมณ์ขันแล้วก็สนุกสนานนะ
ครับผม
เจ็บตัวบ้างอะไรบ้างก็น่ารักอ่ะ
ณเดชน์นะครับ
ครับผมครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้ บรรยากาศที่นี่นะครับเป็นไปอย่างด้วยดีนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆผมเองก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผมครับขอบคุณครับ
ณเดชน์พูดอะไรก็ดีอ่ะ ยาย่าอ่ะพูดสิโอเคจบเลิศมาก
ยังค่ะ
เดี๋ยว
ยังเลยค่ะ
ยัง
อย่าสองมาตรฐ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จะตีตาย
รู้สึกกดดันจังเลย
ยาย่าจ้าว่าไงจ๊ะลูก
ค่ะก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เป็น audience ที่ดีมากเลยค่ะ วันนี้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ หวังว่าคืนนี้จะกลับบ้านแล้วก็ไปฝันดีกันทุกคนนะคะ เก็บความทรงจำดีๆ